เจอของจริงอย่างเสือใต้ยังไงก็ต้องใส่ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคืนนี้ระอุอีกครั้งเมื่อสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเตรียมเปิดรัง ต้อนรับการมาเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมันที่กำลังเดินหน้าเก็บชัยต่อเนื่องเพื่อรักษา จ่าฝูง และความมั่นใจ กลัดบัคแม้ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไรแต่ขึ้นชื่อว่าเจอกับบาเยิร์นเมื่อไรมักสร้างปัญหาได้ทุกครั้งด้าน ทีมเยือนเสือใต้ภายใต้ เกมรุกอันจัดจ้านนะ พร้อมขนสตาร์เต็มสูบ นำโดยตัวความหวังในแดนหน้าอย่างแฮร์รี่เคนครับหวังบุกมาคว้าสามคะแนนกลับบ้าน แบบไม่ไว้หน้าเจ้าถิ่นครับคืนนี้สองทีมต่างมีเดิมพันที่สำคัญ บาเยิร์นต้องการ ใจเพื่อยึดหัวตารางส่วนกลัดบัคต้องการแต้มกู้ศรัทธาในถิ่นของตัวเองงานนี้รับรองเดือดตั้งแต่นาทีแรกแน่นอนครับ โอ้โห เสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับวันฟุตบอลแห่งชาติของเราครับคับคั่งด้วยฟุตบอลคุณภาพทีมใหญ่ๆทั้งนั้นครับวันนี้ตัวผมก็จัดให้ทุกคนเหมือนเดิมครับสี่คู่ครับว่าวันนี้ครับมีอะไรกันบ้างครับทั้งตัวหนึ่งดาวและสามดาวครับไปติดตามดูรับชมรับฟังบทวิเคราะห์วันนี้ครับก่อนอื่นเลยสรุปผลงานของเมื่อวาน คู่แรกชาลเก้ต่อปอกินเต็มครับชนะ หนึ่งศูนย์ คู่สองเบเมน เจอกับยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้รองยูเนียนเบอร์ลินครับโอ้เสียดายจริงๆครับ เบเมนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับรองเสียไปครับคู่ที่สามเอซีมิลานครับเจอกับปีซ่าคู่นี้ต่อเอซีมิลานลูกครึ่งครับเอซีมิลานนำโคตรไวครับโอ้โหตั้งแต่หัววันเลยครับนำแต่สุดท้ายเสมอ สองสอง ครับโอ้โหหัวจะปวดจริงๆครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่สี่ลีดเจอกับเวสต์แฮมคู่นี้ต่อลีด ครึ่งลูกครับชนะไป สองหนึ่ง ครับลีดเมื่อวานกินสองเสียสองก็บอกว่าบอลเมื่อวานก็ ทรงๆไปครับประมาณนี้ครับครึ่งๆกลางๆครับสำหรับเสาร์อาทิตย์แบบนี้ เจอกันแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้ มึนเช่นกลัดบัคเจอกับบาเยิร์น คู่นี้ ลงเตะกันเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับมึนเช่นกลัดบัคนัดล่าสุดไปแพ้กับยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่งสาม ส่วนบาเยิร์นมิวนิคครับนัดล่าสุดถล่มขับบุกไป สี่ศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดเฉือนชนะดอร์ทมุนด์ไป สองหนึ่ง ตอนนี้มึนเช่นกลัดบัคอันดับบ๊วยเจ็ดนัดที่ผ่านมาสามคะแนนส่วนบาเยิร์นมิวนิคครับจ่าฝูงครับเจ็ดนัดที่ผ่านมายี่สิบเอ็ดคะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิคที่ชนะมึนเช่นกลัดบัคไป สองศูนย์ ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็น บาเยิร์นมิวนิก ทีมเยือนครับต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่สามลูกครึ่งควบสี่ มึนเช่นกันบัตรก็อย่างที่บอกครับลุ่มลุ่มดอนดอนครับไม่คงเส้นคงวาฤดูกาลนี้ของพวกเขายังไม่ชนะใครครับเป็นทีมเดียวในลีกนะครับตอนนี้ที่ยังไม่ชนะใครครับก็ต้องบอกว่า มึนเช่นกันบัตรครับฤดูกาลนี้ ไม่รู้ไปทำอะไรมาครับทำไมฟอร์มถึงเป็นแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่า ผิดมาตรฐานของพวกเขาเหลือเกินครับถ้าฟอร์มอย่างนี้อยู่ก็ต้องบอกว่า ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นล่ะครับ เพราะแต่ละทีมเขาเองก็มีดีหมดครับชนะเป็นทุกแทบจะทุกทีมครับ โอ้โหแล้วบอลเนี่ย ไม่มีทรงเลยครับมึนเช่นกันบัตรตอนเนี้ย โอ้โห บางนัดครับจะชนะได้อยู่แล้วก็โดนตามตีเสมอช่วงท้ายเกมครับบางนัดครับ จะมีแต้มอยู่แล้วครับ ก็โดนครับทำให้แพ้ไปครับเนี่ยครับมึนเช่นกันบัตรเป็นซะแบบนี้ครับฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ส่วนบาเยิร์นมิวนิกไม่ต้องพูดถึงครับณตอนนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครครับฤดูกาลนี้ชนะมาทุกนัด ก็ต้องบอกว่า พวกเขามันปึกจริงๆครับทั้งเกมรับอันเหนียวแน่นที่เสียประตูต้องบอกว่า ค่อนข้างจะน้อยครับโอ้โหเจ็ดนัดที่ผ่านมาในฟุตบอลลีกพวกเขาเพิ่งจะเสียแค่สี่ประตูและยิงไปถึงยี่สิบเจ็ดประตูครับก็ต้องบอกว่าสุดๆทั้งเกมลุกและเกมรับครับ โอ้โหรับดีครับลุกก็ดีมันช่างสมดุลช่าง perfect จริงๆครับบาเยิร์นมิวนิกฤดูกาลนี้ มองจากตรงไหนเหลี่ยมไหนมุมไหนก็บาเยิร์นมิวนิกที่ค่อนข้างจะเหนือกว่าอยู่แล้วไม่ใช่จะค่อนข้างครับเหนือกว่าเห็นเห็นอยู่แล้วครับด้วยราคาเปิดมาลูกครึ่งควบสองก็ต้องบอกว่าต้องมีเม็ดสองถึงจะรับประทานครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้ แพงแค่ไหนยังไงก็ต้องต่อครับบาเยิร์นชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องตามพวกเขาครับไม่ว่าจะราคาไหนครับขอแค่ให้เม็ดแรกมาไวเหมือนนัดที่ผ่านมาไอเม็ดกินเต็มไอเม็ดกินเงินมันจะตามมาเองครับสำหรับคู่นี้ต่อบาเยิร์นมิวนิกที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับ คู่สองของวันนี้ครับเราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพบกับแมวดำซันเดอร์แลนด์คู่นี้สามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเชลซีนัดล่าสุดถล่มอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป ห้าหนึ่ง ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดบุกไปถล่มฟอเรสต์ สามศูนย์ ตอนนี้อันดับห้า แปดนัดที่ผ่านมาของพวกเขา สิบสี่ คะแนนส่วนแมวดำซันเดอร์แลนด์ทีมเยือนวันนี้นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะวูฟไป สองศูนย์ ตอนนี้พวกเขา อันดับเจ็ดครับแปดนัดที่ผ่านมามีสิบสี่คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเชลซีครับที่ถล่มซันเดอร์แลนด์ไป ห้าหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเชลซีต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามเชลซี ชั่วโมงนี้เองก็ร้อนแรงเหลือเกินครับสี่นัดติดต่อกันครับทุกรายการที่พวกเขาชนะคู่แข่งครับก็ต้องบอกว่าดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับเชลซีครับก็ต้องบอกว่าเกมรุกที่เคยอันตรายของพวกเขาก็ต้องบอกว่าอันตรายต่อเนื่องจริงๆครับไม่ธรรมดาครับในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ต้องจัดว่าพวกเขาครับเป็นทีมที่ยิงประตู ได้ เยอะเป็นอันดับต้นๆของลีกครับก็ต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขามันเป็น เครื่องหมายการค้าของพวกเขาจริงๆครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าที่อยู่ด้วยกันมานานและรวมถึงตัวใหม่นักเตะตัวใหม่ๆที่ซื้อเข้ามาก็ต้องบอกว่าเล่นกันได้อย่างกลมกล่อมและก็เข้าอกเข้าใจครับเข้าขาซึ่งกันและกันครับเชลซีเปิดบ้านมาด้วยราคาลูกควบลูกครึ่งก็ไม่มีอะไรมากครับหมายมั่นปั้นมือจะเอาสามคะแนนจากแมวดำซันเดอร์แลนด์ที่ฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ครับใครๆก็มองว่าพวกเขา จะต้องหนีตกชั้นครับแต่ทำไปทำมาตอนนี้คะแนนโอ้โห สิบสี่คะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าตามหลังจ่าฝูง อยู่แค่ห้าคะแนนและก็ เท่ากับเชลซีเลยครับก็ต้องบอกว่าพวกเขา เองก็ไม่ธรรมดาครับซันเดอร์แลนด์ครับบางนัดครับที่ใครๆก็มองว่าอาจจะไม่รอดแต่พวกเขาก็เอาตัวรอดได้ครับเก็บชัยชนะไปได้ครับ ฟอร์มเด็ดๆฟอร์มดีๆของพวกเขาก็คือฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยแหละครับแต่ ซันเดอร์แลนด์ครับมักจะมีปัญหาในการเล่นเป็นทีมเยือนและเจอกับทีมใหญ่ครับอย่างฤดูกาลนี้เจอกับทีมใหญ่ก็แพ้ครับเล่นเป็นทีมเยือนเองก็ ต้องบอกว่าดีเป็นบางนัดไม่ดีเป็นบางนัดครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับของทีมประเภทประเภทนี้ครับคือเกมเยือนอ่ะมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่เกมดีๆเกมหลักๆของพวกเขาคือเกมในบ้านครับวันนี้มาเยือนแน่นอนครับสไตล์ของพวกเขาคือรับเหนียวแน่นไว้ก่อนครับเหมือนนัดที่เจอกับ ทีมอื่นๆครับเวลาเล่นทีมเยือนครับขอเหนียวแน่นไว้ก่อนครับแล้วค่อยใช้จังหวะสวนกลับจากนักเตะริมเส้นที่ต้องบอกว่ามีเกม counter attack ที่ค่อนข้างจะดีครับโอ้โหจี๊จ๊าดทั้งนั้นครับแต่ละคนครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าเชลซีเหนือกว่าด้วยฟอร์มการเล่นและ และขวัญกำลังใจโมเมนตัมคือเหนือกว่าครับผมมองว่าเชลซีมีสิทธิ์ที่จะคว้าสามคะแนนได้แต่ด้วยราคาลูกควบลูกครึ่งก็ลุ้นแม่สองกันยาวๆครับถ้าเชลซีเล่นได้เหมือนนัดที่ผ่านมาผมมองว่ายังไงซันเดอร์แลนด์ที่เกมเยือนไม่ดีก็คงไม่รอดครับสำหรับคู่นี้กัดฟันต่อเชลซีครับลุ้นแม่สองยาวๆกับเชลซีที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่สามวันนี้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับฟูแล่มคู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ นิวคาสเซิลนัดล่าสุดพวกเขาชนะเบนฟิก้าไป สามศูนย์ ครับในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับไบรตัน หนึ่งสอง ในส่วนของฟูแล่มนัดล่าสุดแพ้ให้กับซันนอนไป ศูนย์หนึ่ง ครับนิวคาสเซิลอันดับสิบสี่ครับแปดนัด เก้า คะแนนส่วนฟูแล่มอันดับ สิบห้า แปด นัด แปด คะแนน คู่นี้เจอกันกัน เจอกันนัดล่าสุดครับฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นฟูแล่มที่ชนะนิวคาสเซิลไป สองหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นนิวคาสเซิลเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำสองลูกครึ่งนิวคาสเซิล ฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่า มันเหมือนจะดีครับมีช่วงหนึ่งครับที่เหมือนจะดีแต่ก็บางทีครับก็มีสะดุดครับ แต่ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผลงานถือว่าค่อนข้างจะ ใช้ได้และโอเคเลยครับแต่ฟุตบอลลีกหลักๆตอนนี้ที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาคือการติดหนึ่งในสี่เพื่อกลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกอีกครับในฤดูกาลหน้าพวกเขายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าฟอร์มดีไหมผมมองว่าดี ดีเป็นบางนัดครับด้วยรูปแบบการเล่นครับแต่บางนัดก็เล่นดีจริงครับแต่ก็มักจะเสียประตูแบบช่วงเวลาที่ไม่ควรจะเสียในช่วงเวลาที่สำคัญครับนี่คือยังคือจุดอ่อนของพวกเขาครับนิวคาสเซิลแต่เกมในบ้านของพวกเขาก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่ใช่ทีมใหญ่อะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเจอกับทีมในระดับเดียวกันหรือทีมที่ต่ำกว่าอ่อนกว่าพวกเขาเก็บได้ตลอดครับก็ต้องบอกว่าในเซนต์เจมส์ปาร์คพวกเขายังดุเดือดเหมือนเดิมครับในส่วนของทีมเยือนอย่างฟูแล่มแพ้มาแล้วครับติดต่อกันสามนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่ามีช่วงหนึ่งครับที่ชนะมาสามนัดติดแต่ก็มาแพ้สามนัดติดคือฟอร์มเอากันตามตรงเนาะ ก็เข้าใจได้ครับสองในสามนัดที่แพ้ล่าสุดเนี่ยคือเล่นเป็นทีมเยือนสองนัดครับแล้วก็เจอกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลเป็นหนึ่งนัดทำให้แพ้ไปครับจุดเด่นของพวกเขาก็เกมในบ้านเหมือนกันครับแต่เกมเยือนเมื่อไรฟูแล่มก็มักจะไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับฤดูกาลนี้ของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขายังไม่ชนะคู่แข่งเลยครับมองว่าวันนี้บอลของทั้งสองทีมเป็นทีมที่เก่งและแกร่งในบ้านของตัวเองครับแต่ออกนอกบ้านเมื่อไรมักจะมีผลงานที่ไม่ค่อยดีครับแน่นอนครับนิวคาสเซิลชนะในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาขวัญกำลังใจโมเมนตัมของพวกเขาครับคงมาเต็มๆแน่นอนครับในแชมเปี้ยนลีกจัดคู่แข่งไปสามเม็ดวันนี้กลับมาเล่นในลีกก็ไม่มีอะไรมากครับเจอกับฟูแล่มที่อันดับใกล้กันมองแล้วในบ้านของพวกเขาครับมีโอกาสที่จะเก็บสามคะแนนครับด้วยกองกลางที่สุดปึกครับและก็ศูนย์หน้าแนวรุกที่กำลังท็อปฟอร์มอย่างนิกวอเทอร์มัดเดอร์ครับศูนย์หน้าตัวใหม่ที่เพิ่งจะซื้อมา ฟูแล่มเอง ก็มีทีเด็ดที่ขาดเหมือนกันครับแต่เล่นเกมเยือนก็อย่างที่บอกครับมันไม่ไหวจริงๆครับเราก็ไปทีมที่ฟอร์มในบ้านดีครับแล้วก็กำลังท็อปฟอร์มละกันครับยังไงก็ต้องมองไปที่นิวคาสเซิลครับผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลในรังของพวกเขาสาลิกาดงนิวคาสเซิลวันนี้จะเฉิดฉายแน่นอนครับสำหรับคู่นี้แค่ราคาครึ่งควบลูกไปที่เจ้าบ้านนะครับอย่างน้อยๆหนึ่งเม็ดก็กินครึ่งแล้วครับสำหรับคู่นี้ต่อนิวคาสเซิลที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่สุดท้ายของเราครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ใครๆก็ให้ความสนใจครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่าตีสองตรงตามเวลาบ้านเราเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดไปชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ส่วนลิเวอร์พูล บุกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง ครับในแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดแพ้ให้กับแมนยูในศึกแดงเดือดเป็น หนึ่งสอง เบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ครับพวกเขาอันดับสิบสามครับแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขาสิบคะแนนส่วนลิเวอร์พูลครับอันดับสี่ครับแปดนัดที่ผ่านมาของพวกเขาสิบห้าคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลครับที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นลิเวอร์พูลทีมเยือนต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำสามลูกถ้วนๆสามลูกพอดีเป๊ะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาก็เอากันตามตรงนะก็ให้พูดกันตามตรงก็ยังไม่ดีเท่าไหร่บทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่ครับนัดล่าสุดบุกไปถล่มคู่แข่งได้แต่นัดก่อนหน้านี้แพ้ในบ้าน อีกนัดครับก็เล่นในบ้านดีอีกนัดไปเล่นทีมเยือนก็ไม่ดีคือฟอร์มยังแกว่งไปแกว่งมาครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดก็คือเอากันตามตรงรูปแบบเกมของพวกเขาค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วเป็นทีมที่ต่อบอลกับพื้นและมีเกมสวนกลับที่ ดีครับมักจะเล่นงานทีมใหญ่ได้ดีแต่พอทำไปทำมาเอาเข้าจริงครับจังหวะที่เด็ดที่ขาดจังหวะจบจังหวะสุดท้ายยังเป็นปัญหาของพวกเขาครับเบรนท์ฟอร์ด มองว่าวันนี้เจอกับลิเวอร์พูลที่หลังจากแพ้มาสี่นัดติดแล้วเพิ่งจะกลับมาชนะได้ในพรีเมียร์ลีกอัง ขออภัยครับในแชมเปี้ยนลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ บรรยากาศในทีมน่าจะผ่อนคลายขึ้นบรรยากาศในทีมน่าจะดีขึ้นครับนักเตะแต่ละคนน่าจะ กำลังฟอร์มเหมือนกลับมาครับโดยเฉพาะฟลอเรียนเวียตครับมิดฟิลด์ตัวใหม่ของพวกเขาที่ซื้อมาด้วยราคาสถิติสโมสรเนี่ยกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จัดไปสองแอสซิสต์ครับผมมองว่าวันนี้คู่นี้ ลิเวอร์พูล แน่นอนครับทีมเยือนยังไงก็เป็นฝั่งที่ครองบอลครองเกม เยอะกว่าเจ้าบ้านแน่นอนครับเพราะเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านเองพวกเขาคงจะเชื้อเชิญให้กับลิเวอร์พูลครับมาเล่นบอลต่อบอลใส่พวกเขาทำเกมบุกใส่พวกเขาแน่นอนแล้วพวกเขา ค่อยใช้จังหวะฉาบฉวยจังหวะสวนกลับเล่นงานลิเวอร์พูลครับสำหรับคู่นี้ ผมมองว่าบอลคู่นี้วัดกันที่จังหวะสุดท้ายครับถ้าเบรนท์ฟอร์ดสวนดีเบรนท์ฟอร์ดก็มีสิทธิ์เก็บชัยชนะแต่ถ้าลิเวอร์พูลครองเกมครองบอลได้แล้วเด็ดขาดเหมือนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาก็มีโอกาสมองไปที่สามคะแนนครับสำหรับวันนี้คู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลกำลังมาครับแล้วพวกเขาเวลาได้มาทีหนึ่งเนี่ยมักจะมาต่อเนื่องครับผมเชื่อว่าแบบนั้นตลอดเลยครับสำหรับคู่นี้ใส่ไปที่แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับมองว่าพวกเขาอยากจะมีอย่างน้อยๆหนึ่งตุงครับและจะมีสามคะแนนกลับบ้านของพวกเขาครับสำหรับคู่นี้ต่อลิเวอร์พูลแชมป์เก่าทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูกครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้บทวิเคราะห์ของแถวสองส่องเกมไปดูครับหนึ่งดาวสามดาวของช่องเราวันนี้มีอะไรกันบ้างครับหนึ่งดาวครับ สามคู่ครับของเราวันนี้เอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับตัวแรกต่อเชลซีลูกควบลูกครึ่งครับตัวที่สองต่อนิวคาสเซิลที่ราคาครึ่งควบลูกครับส่วนตัวที่สามครับต่อลิเวอร์พูลครับที่ราคาครึ่งควบลูกเช่นกันครับ ส่วนสามดาววันนี้ครับยังไงก็ต้องบาเยิร์นมิวนิคครับร้อนแรงเหลือหลายครับจะไปสวนทำไมครับจะไป คัดค้านเขาทำไมครับต้องตามเขาไปครับสำหรับสามดาววันนี้มั่นใจสุดๆยกให้กับบาเยิร์นมิวนิคครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าฟุตบอลครับก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ